โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องกลับมาบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นอย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร อย่าได้แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆ ด้วยอวัยวะทางกายของลูก ให้ทำตามคำสั่งของพ่อให้ได้ตลอดเวลา คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือหนทางที่จะเปลี่ยนจากหินให้มาเป็นนักแปรธาตุ และความเจ็บป่วยอันใดที่มาเป็นอุปสรรคในนี้ คำตอบเพื่อที่จะเปลี่ยนจากหินให้มาเป็นหินที่แปรธาตุ ลูกนั้นจำเป็นจะต้องมีความซาบซึ้งในการที่จะมาเป็นนารายณ์อย่างแท้จริง แล้วสำนึกร่างของลูกก็จะต้องถูกทำให้ขาดลง มันคือสำนึกร่างนี้ที่เป็นความเจ็บป่วยที่แสนสาหัสที่สุด ลูกไม่สามารถมาเป็นหินที่แปรธาตุได้ จนกระทั่งลูกนั้นได้อยู่ในสำนึกดวงญาณ ผู้ที่เป็นหินที่แปรธาตุได้ เท่านั้นที่จะมาเป็นผู้ช่วยของพ่อได้โดยการทำงานรับใช้ของลูก สติปัญญาของลูกก็จะกลับมาเป็นทองด้วย สำหรับสิ่งนี้แล้ว ลูกนั้นจำเป็นจะต้องใส่ใจต่อการศึกษาอย่างเต็มที่ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้คงอยู่อย่างบริสุทธิ์ในความคิดคำพูดและการกระทำของลูก อยู่อย่างระมัดระวังว่าลูกนั้นไม่ได้แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆผ่านอวัยวะทางกายของลูก เพื่อที่จะทำตัวลูกเองให้เป็นดวงญาณที่บริสุทธิ์ แน่นอนลูกจะต้องอยู่ในการจดจำ จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับการปลดปล่อยออกจากความเจ็บป่วยอันแสนสาหัสของสำนึกร่าง ให้คงความซาบซึ้งในการที่จะมาเป็นนารายณ์ ฝึกฝนฉันมาอย่างปราศจากร่าง เดี๋ยวนี้ฉันก็จะต้องกลับบ้านอย่างปราศจากร่างพรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่ในสำนึกดวงญาณ ผู้ที่เช่นเดียวกับการมีโยคะและการกำกับโยคะ ให้มีคุณสมบัติพิเศษของการทดลองด้วยโยคะด้วย บัพดาดาได้เห็นแล้วว่าลูกๆนั้นฉลาดในทั้งมีโยคะและกำกับโยคะ ดังนั้นดังเช่นที่ลูกฉลาด ในการมีโยคะและกำกับโยคะในหนทางเดียวกันจงมาเป็นผู้ฉลาดในการทดลองด้วยโยคะแล้วทำคนอื่นๆให้ทดลองด้วย เดี๋ยวนี้มีความจำเป็นสำหรับชีวิตที่จะทดลองด้วยโยคะ ก่อนอื่นทั้งหมดเช็ค ว่าฉันนั้น ได้ทดลองอยู่กับการเปลี่ยนแปลงสันสกาของฉันมากเท่าไหร่ นี่ก็เป็นเพราะว่าสันสกาที่สูงส่งนั้นเป็นรากฐานของการสร้างโลกที่สูงส่ง ถ้ารากฐานนั้นแข็งแรงแล้ว สิ่งอื่นๆทั้งหลายนั้นก็จะอยู่อย่างแข็งแรงได้โดยอัตโนมัติ คติพจน์ ดวงญาณที่มีประสบการณ์ไม่สามารถได้รับอิทธิพลโดยบรรยากาศใดๆหรือได้รับการแต้มสีโดยเพื่อนใดๆได้ อัจฉะโอมชานติ